คุณเคยทำงานเป็นทีมไหมคะ หรือต้องทำงานร่วมกับคนเป็นจำนวนมาก คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดคะ การมีผู้นำที่ฉลาดและรอบคอบ ความสามัคคีของคนในทีม หรือว่าโชคชะตากันแน่ ที่จะพาให้ทีมของคุณประสบความสำเร็จ และผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี มารับชมเรื่องนี้กันนะคะ ตินทุกะชาดก ชาดก ว่าด้วยเรื่องอุบายหนีตาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ ในหิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์ได้กำเนิดเป็นพญาวานร มีบริวารเป็นวานรฝูงใหญ่ ใกล้หิมวันตประเทศนั้นเอง มีหมู่บ้านชายแดนอยู่หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้บางครั้งก็มีคนอาศัยอยู่ บางครั้งก็ไม่มี ณ ลานกลางหมู่บ้านนั้น มีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งก้านสมบูรณ์ มีผลดก รสอร่อย เหล่าฝูงลิงมักจะมากินผลมะพร้าวนั้นในยามที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ครั้นต่อมาเมื่อถึงคราวที่ต้นมะพร้าวออกผล มนุษย์ได้กลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง พวกมนุษย์ได้ทำการสร้างบ้านเรือน และปลูกต้นอ้อขึ้นเป็นจำนวนมาก เหล่าฝูงลิงนั้นหลังจากไม่ได้กินผลมะพร้าวมาพักใหญ่ ก็เกิดอยากจะกินขึ้นมา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านนั้นมีมนุษย์กลับเข้ามาพักอาศัยอยู่หรือยัง
เดี๋ยวข้าไปดูเอง ในฝูงเราน่ะข้าวิ่งเร็วที่สุด เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
เมื่อเจ้าลิงสายสืบมาถึงหมู่บ้าน ก็พบว่ามะพร้าวออกผลเต็มต้นจริงๆ ตามที่พวกตนคาดการไว้ แต่ปัญหาก็คือ หมู่บ้านร้างที่ตนเคยมาเด็ดกินผลมะพร้าวอย่างสุขใจนั้น บัดนี้กลับมีมนุษย์มาอาศัยเต็มไปหมด เมื่อเจ้าลิงสายสืบกลับมาถึงฝูง ก็รีบรายงานให้พรรคพวกวานรทราบโดยทันที เหล่าวานรได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปเด็ดกินลูกมะพร้าวได้อย่างเคย ทั้งๆที่ลูกมะพร้าวกำลังออกผลอยู่เต็มต้น พญาวานรนั้นเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา เมื่อได้ฟังดังนั้น จึงค่อยๆคิดพิจารณา
งั้นคืนนี้ยามที่พวกมนุษย์หลับกันหมดแล้ว พวกเราค่อยถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้านกินลูกมะพร้าวก็แล้วกัน
เหล่าฝูงลิงตกลงทำตามที่พญาวานรแนะนำ พวกมันต่างพากันลงจากป่าหิมพานต์มาดักคอยอยู่บนแท่นหินใหญ่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดนัก เพื่อเฝ้ารอคอยเวลาที่พวกมนุษย์จะหลับ หลังจากคอยจนตะวันลับฟ้า เมื่อมั่นใจว่ามนุษย์ต่างพากันเข้านอนกันหมดแล้ว พญาวานรจึงอนุญาตให้ฝูงลิงกรูกันเข้าไปเด็ดกินผลมะพร้าวได้ พวกมันกินกันอย่างปรีเปรม สมกับการรอคอยที่รอคอยกันมาทั้งวัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่พวกลิงกำลังกินลูกมะพร้าวกันอยู่นั้น ก็ได้มีมนุษย์คนหนึ่งออกจากบ้านมาหามุมเหมาะเพื่อถ่ายอุจจาระ โดยที่ฝูงลิงนั้นไม่ทันรู้เลยว่ามีมนุษย์คนหนึ่งออกจากบ้านมาแล้ว เพราะพวกมันมัวแต่กินลูกมะพร้าวจนไม่สนใจอะไร
อุ้ยมาปวดอะไรเอากลางดึกแบบนี้เนี่ย ยิ่งกลัวกลัวผีอยู่ อืม เอาว่ะ มุมนี้แหละ สบายสบาย ถ่ายสะดวก เฮ้ย นั่นมันลิงนี่หว่า มันแอบมากินผลมะพร้าวกันหรือนี่ ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว พวกเรามีลิงมาแอบขโมยกินลูกมะพร้าว
สวยละสิ มีคนเห็นพวกเราแล้ว แย่แน่ๆเลยพวกเรา
เธอทำยังไงกันดีละทีนี้ พวกเราไม่รอดแน่ๆเลย
จากนั้นไม่นานพวกชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็รีบตื่นขึ้น ต่างหยิบฉวยอาวุธติดมือมา พากันมายืนล้อมต้นมะพร้าวไว้ หมายมั่นจะเล่นงานฝูงลิงที่บังอาจมาแอบกินลูกมะพร้าวในยามดึกนี้ เหล่าลิงทั้งฝูงตอนนี้ต่างก็อกสั่นขวัญแขวนด้วยความกลัวตาย จนลนลานทำอะไรกันไม่ถูก พญาวานรก็สั่งให้นับจำนวนลิงในฝูงว่ายังอยู่กันครบถ้วนดีหรือไม่แต่เมื่อนับไปนับมา ปรากฏว่ามีลิงตัวหนึ่งหายไปจากฝูง
ฮะ เจ้าเซนากะ หลานของท่านพญาวานอนนะหรือ หายไปไหนเนี่ย
พญาวานรนั้นทราบดีว่าการที่เสนกะหายไปนั้นมิได้เกิดจากการที่เสนกะถูกจับตัวไป และยังเชื่อว่าอีกไม่นานเสนกะจะต้องหาวิธีมาช่วยพวกตนจนได้ เสนกะหลานของพญาวานรนั้นหาได้เดินทางมากับฝูงลิงเหล่านี้ด้วยไม่ แท้จริงแล้วมันกำลังหลับอยู่ และแล้วเสนกะตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจ เมื่อไม่พบฝูงลิง เสนกะพยายามมองหาเบาะแส ว่าเพื่อนลิงหายไปไหนกันหมด จนในที่สุดก็พบเห็นรอยเท้าฝูงลิงจำนวนมาก ทิ้งรอยเท้ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน เสนกะเดินตามรอยเท้ามาเรื่อยๆ จนถึงหมู่บ้าน เมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนมาก ถืออาวุธเรียงราย ล้อมรอบต้นมะพร้าว ก็รู้ทันทีว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นกับฝูงลิงของตนเป็นแน่แท้ เสนกะคว้าชุดเด็กแถวนั้นเอามาสวมใส่ แล้วปลอมเป็นเด็กชาวบ้าน เดินเข้าไปในเรือนหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงแก่กำลังนั่งอยู่
ยายครับ ข้างนอกมืดมืด ผมอยากไปเข้าส้วมนะครับ ผมขอยืมคบไฟของยายหน่อยได้ไหมครับ
เอาสิไอ้หนู หยิบไปได้เลย แล้วค่อยมาคืนยายตอนหลังก็ได้นะ
เมื่อได้คบไฟมาแล้ว เสนกะก็รีบวิ่งไปที่บ้านที่อยู่ต้นลม แล้วก็นำคบไฟสุมบนหลังคาเผาบ้านหลังนั้น แรงลมพัดกระพือส่งให้ไฟลุกโชติช่วง จนเผาบ้านอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย เร็วพวกเรา รีบๆมาช่วยกันดับไฟเร็ว ประเดี๋ยวมันจะลามเผาไหม้กันทั้งหมู่บ้านกันซะก่อน
ชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่รอบๆต้นมะพร้าวเห็นดังนั้น ก็รีบผละจากฝูงลิง รีบวิ่งมาช่วยกันดับไฟโดยทันที ฝูงลิงจึงรีบฉวยโอกาสนี้หนีลงมาจากต้นมะพร้าว แต่ทุกตัวก็ไม่ลืมที่จะหยิบลูกมะพร้าวติดมือมาด้วย เพื่อมาฝากให้กับเสนกะที่มาช่วยเหลือพวกตน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้กันบ้าง แชร์กันมาได้เลยนะคะ หนึ่ง การตัดสินใจอย่างรอบคอบ และไม่หุนหันพลันแล่น สามารถช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ได้ ดังพญาวานรที่วางแผนและให้คำแนะนำฝูงลิงอย่างสุขุม สอง การเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นสิ่งที่ควรทำ ดังเสนกะเลือกที่จะใช้ความกล้าหาญและสติปัญญา เพื่อช่วยเหลือฝูงลิงโดยไม่คิดถึงความเสี่ยงของตนเอง สาม เมื่อเกิดปัญหา การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน จะช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์อันยากลำบากไปได้ สี่ เราต้องไม่เห็นแก่กินมากเกินไป ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ ดังเช่นฝูงลิงที่เพลิดเพลินกับการกินจนลืมระวังตัว ห้า การแก้ปัญหาต้องใช้ปัญญา ดังเสนกะที่ปลอมตัวและสร้างสถานการณ์ให้มนุษย์ละทิ้งการล้อมต้นมะพร้าว เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้สติปัญญาในการเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ และ หก อย่าปล่อยให้ความต้องการชั่วคราวทำให้เกิดความเสียหายระยะยาว อย่างการที่พวกลิงไม่คำนึงถึงอันตราย แต่จะเข้าไปกินผลมะพร้าวอย่างเดียว ก็ทำให้พวกมันต้องตกอยู่ในวงล้อมของมนุษย์ ซึ่งถ้าไม่ได้เจ้าเสนกะมาช่วยไว้ มีหวังแย่กันแน่ๆเลยล่ะค่ะ พระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่า เสนกะ หลานพญาวานร ถือกำเนิดเป็น มหานามะสักยะ หนึ่งในพระญาติของพระพุทธองค์ คอยอุปถัมภ์คณะสงฆ์และส่งเสริมพระพุทธศาสนาในยุคพุทธกาล ฝูงลิงถือกำเนิดเป็นพุทธบริษัท พญาวานรเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตสื่อดีๆต่อไปนะคะ